มันเกิดอะไรขึ้นเลยครับ ผมจากจริง ๆ นะครับ อยากให้ผมวันนี้เป็นคนยังไงอะ <laughs> อยากให้ผมสัมให้มันสุดยอดไปเลยครับ
อ่ะ
เออ
ไหมครับคุณโปหรือว่ายังไงฮะ
ความรู้สึกของเราตอนนี้
ไม่หรอก ความรู้สึกตอนนี้นะฮะ จากที่ผมได้ได้คิดอะไรหลาย ๆ อย่างนะ แล้วก็ได้เดินมาเจอคนมากมายนะ ได้มาเจอแฟนคลับที่เข้ามานะครับ ก็ได้มาเจอเพื่อน ๆ ทุกคน ได้เจอพี่ ๆ นักข่าวหลาย ๆ คนนะครับ ผมก็ตัดสินใจแล้วว่า เออ ก็ดี ดีครับ <laughs> ก็จะเป็นเหมือนเดิม สัมภาษณ์ให้มันสนุกตลกเหมือนเดิมที่เราเป็นนั่นแหละ
อ่าฮะ
ครับผม
เอาเราไม่เศร้าเลยเหรอ
อะไรนะฮะ
ไม่รู้สึกเศร้าเลยเหรอความรู้สึกของเราใจใจใจเราจริงๆอ่ะ
โอ้โห เศร้ามากครับ ผมเศร้ามาก เศร้าชิบหายเลยครับ ผม เศร้าแบบ เศร้าแบบโคตรโคตรเศร้าเลยครับ ผม แต่ก็สงสารแฟนคลับหลายคนนะครับ
อ่า
ที่เศร้าไปกับเราด้วยนะ เพราะว่าผมรู้สึกว่าการให้ใจแฟนคลับเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีมาก เราไม่ได้ทำงานอย่างเดียว เรารู้สึกว่ามีแฟนคลับให้ใจเราหลายคนทำให้เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ย ครั้งเนี้ยเราเราคิดว่าเราหลงคิดไปแล้วเราคิดไปแล้วจริงๆแหละว่าว่ามันคงเป็นจริงๆต้องบอกก่อนว่ามันเป็นความรักที่ที่น่ารักมากนะสำหรับผมนะ มันได้โอกาสที่ดีที่สุดคือได้โอกาสที่ทุกคนเปิดใจ ทุกคนยอมรับมันนะฮะในความรักครั้งนี้ของผม แล้วก็รู้สึกว่าแบบทำให้เราได้วางแผนเหมือนที่ได้คุยกันไว้นะครับ เรามีเรื่องที่ตกลงกันอะไรหลาย ๆ อย่างอะไรเงี้ยนะที่มันที่มันมีความสุขมาก ถึงมันจะเป็นช่วงเวลาที่แบบรอบครั้งครั้งล่าสุดที่ที่กลับมานะครับ ก็มันเป็นอะไรที่มันมันดีมาก ๆ นะ แล้วก็ให้ได้ได้สร้างรอยยิ้มให้หลายคนมากมาย ผมรู้สึกมีความสุขมาก ถึงมันจะแบบว่าจบโคตรไวเลยอะไรเงี้ยครับ
สุดท้ายทำไมมันไปต่อไม่ได้
มันเกิดอะไรขึ้นมันถึง
อืม
อะเน็ก
แบบตัดสินใจจบ
ไปต่อไม่ได้ ผม ผมไม่รู้นะว่าว่าผมจะจะตอบให้มันโยงเยงคงเค้งไปทำไมนะครับ
เอาเอาตรงๆเลย
ผมว่าตรงๆเลย น่าจะเบื่อผมเลยครับ <laughs> ผมก็พูดตรงๆนะครับ แต่ก็ไม่ใช่เรื่องไม่ใช่เรื่องผิดนะครับ
ใครเบื่อใคร
ใครเบื่อใคร
เขาเบื่อ
เขาก็ต้องเบื่อผมนั่นแหละครับ ผมน่าผมต้องพูดตรงๆมันไม่มีข้อข้อใดๆอื่นนะครับผมผมคิดว่ามันเป็นความรู้สึกที่ตัวผมผมอยู่แล้วก็ต้องเริ่มรู้ตัวแล้วแหละว่าจริง
เป็นเพราะ
ๆ มันควรจะเป็นยังไงนะครับ อะไรจะเกิดขึ้นบ้างจะเป็นยังไงนะครับ เราเราก็ต้องรู้ตัวของเรานะครับแล้วก็
คบกับเก๋มันไม่เป็นตัวเองเหรอ
ไม่ใช่จริงๆเรื่องไม่ใช่ไม่ใช่ไปไม่เป็นตัวเองเนี่ยเป็นเรื่องเล็กน้อยมากนะครับสำหรับสองคนนะครับ
อืม
ผมจะย้ำเรื่องหนึ่งนะครับ เรื่องสำหรับคนสองคนเนี่ยไม่มีใครรู้ดีไปกว่าคนสองคนนะครับ
อืม
อ่า
และสำหรับผมผมอายุสามสิบแล้วนะครับ ผมไม่ใช่ผมเรียกว่าตัวผมเนี่ย ผมไม่ใช่เด็กแล้วนะการที่ผมตกลงกับใคร การที่ผมมีความหวังกับใคร การที่ผมแบบตกลงพูดอะไรกับใครแล้วกับกับใครแล้วเนี่ย ผมเป็นคนที่จริงใจมาก แล้วก็ตั้งใจอยากทำให้ทุกอย่างมันสำเร็จเหมือนที่เราคิดนะผม แล้วก็ตัวเขาผมก็มองว่าเราก็โตกันทั้งคู่แล้วนะมันเป็นเรื่องของคนสองคนเรื่องที่ตกลงกัน แต่ว่าวันหนึ่งมันเป็นไม่มันมันเป็นไปไม่ได้หรืออะไรเงี้ยก็ก็คงต้องยอมรับที่มันมันไม่ได้เป็นแบบที่เราคุยกัน
สาเหตุหลักๆนี่มาจากตัวเน็กเลยเหรอ
ใช่จากหลัก <laughs> ผมว่าไม่ใช่จากตัวผมครับ เหมือนถ้าที่เขาพิมพ์ว่าผมต้องพูดตรงๆนะ วันนี้ผมคงไม่ได้เป็นลูกชายพอนะครับ ที่จะออกมาพูดว่า เพราะว่าผมรักเขามากใช่ไหม
อ่า
จะให้ผมออกมาพูดอีกหรอผมเห็นว่าเขาโพสต์ว่าเขาอกหงอกหักอะไรใช่ไหม
อ่า
ทุกคนเห็นโพสต์อยู่ใช่ไหมผมจะต้องมายอมรับว่าผม ทิ้งเขาแบบ ให้เขาอกหักทั้งที่ผมไม่ใช่คนทิ้งนี่เหรอมันคงผมคงไม่ใช่ลูกผู้ชายพอขนาดนั้นนะครับผมใช่เพราะตัวผมอยู่แบบ เป็นสองอาทิตย์ที่จริงๆว่ามันก็เป็นอะไรที่ที่แบบ ก็ก็หนักใจอยู่เหมือนกันหนักใจ
ในความรู้สึกเราคือเขาก็ทิ้งเราเหมือนกัน
โอ้โหผมไม่ได้ทิ้งเขา
แต่เขาก็ทิ้ง
ผมไม่ได้ทิ้งเขาผมมั่นใจว่าผมไม่ได้ทิ้งเขาเลยบอกว่าหลายคนช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาผมจริงผมไม่ได้อยากพูดอยากพูดอย่างนี้นะแต่ผมรู้สึกว่าผมโดน คนพิมพ์ด่าผมเยอะมากว่าผมเป็นคนไปทิ้งเขาผมเป็นคนไปทำให้เขาเสียใจเวลาเขาโพสต์ผมจะบอกผมก็จะพูดตรงว่า ถึงผมจะรักเขาหรืออะไรแต่เมื่อเมื่อมาถึงจุดเนี้ยผมบอกว่าผมไม่ใช่คนทิ้งเขานะครับผมไม่ใช่คนทิ้งเขาแล้วระยะเวลาเนี่ยมันผ่านมาได้จริงๆก็สักพักหนึ่งละการที่เขาลงอะไรเนี่ยผมก็พูดตรงๆว่ามันไม่น่าจะใช่ที่ลงถึงถึงผมละกันอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาผมยังจำทุกสิ่งทุกอย่างวันที่ผมเดินออกมาได้อยู่นะครับผมว่ามันเป็นยังไงอะไรเงี้ยนะจริงๆผมก็ไม่ได้อยากสัมภาษณ์อะไรผมเป็นคนที่สัมภาษณ์แล้วผมไม่ชอบกัน ที่ให้มีการแบ่งแบ่งแบ่งฝั่งแบ่งแบ่งฟงแบ่งฝ่ายแบ่งพวกหรือว่า ไปกระทบถึงอีกฝั่งนะครับผมก็จะย้ำว่าต้องขอร้องตรงนี้ว่า ใครน่าจะด่าอะไรผมนะด่าให้เต็มที่เลย ทุกคนจะด่าอะไรเนี่ยผมไม่ฟ้องพวกคุณแน่นอนเพราะผมผ่านจุดพวกนั้นมาแล้วแต่ว่าสำหรับใครนะครับที่อาจจะฟังแล้วรู้สึกอะไรไม่ดีอย่าไปโจมตีฝั่งตรงข้ามอย่าไปอะไรฝั่งตรงข้ามนะครับผมไม่ได้เป็นห่วงแค่เงาผมเป็นห่วงทุกทุกคนด้วยนะทุกคนน่าจะรู้ว่ามันอะไรมันจะเกิดขึ้นได้นะ
ร้องไห้
เรา
ก็คือ
ปะเนี่ย
เรา
ฮะ
ร้องไห้บ้างปะเนี่ย
ร้องไห้ไหมเป็นเรื่องธรรมดามาก <laughs> เป็นเรื่องธรรมดาผมร้องไห้ผมร้องไห้หนักมากก็เป็นเรื่องที่ผมร้องไห้ไปแค่นั้นเอง
เราสองคนมีคุยกับมีการพูดคุยกันมากน้อยขนาดไหน
ผมคุยกับเขาล่าสุดจริงๆก็คือวันที่ที่เขาตอบผมก็คือวันที่สิบเก้านะครับผมเป็นคนจำได้ทุกทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็จำได้ แล้วผมก็ไม่กลัวในเรื่องอะไรที่เป็นความจริงเลยด้วยผมรู้สึกว่าผมอยู่มาทั้งอาทิตย์ที่ผมโดนแต่คอมเมนต์ว่าแบบ เดี๋ยวก็หงายเดี๋ยวก็หงายคือด้วยผมไม่อยากให้ทุกคนไปแบ่งฝ่ายแบ่งแบ่งฝ่ายกันจริงๆนะแล้วก็มันมีคอมเมนต์ที่แบบ เดี๋ยวก็หงายเดี๋ยวรู้ว่าเดี๋ยวผู้ชายเป็นไงก็หงายผมเนี่ยคุณหงายมาเลยผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าว่าแบบผมจะทำไงเพราะว่า ผมเนี่ยเรียกว่า ผมว่าตัวผมก็มีวุฒิภาวะสูงพอผมมีการตัดสินใจมีการมีสติสูงมากระดับหนึ่งนะครับการที่การที่ตัวผมจะควบคุมตัวผมหรือแบบว่าการที่อะไรเนี่ยเหมือนวันเนี้ยตอนแรกเราก็กล่าวออกมาว่าแบบจะให้ทุกอย่างมันเป็นอีกแบบหนึ่งแต่ว่าผมเลือกว่าไม่เป็นไรเรายังต้องทำงานนะครับอยากให้คนที่มายืนให้กำลังใจเราเนี่ยมีความสุขด้วยแล้วมันมีเด็กๆเข้ามาด้วยนะเมื่อกี้เจอเด็กๆก็ทำให้รู้สึกว่าแบบ
เออ fulfill
ดีแบบชีวิตเราก็แค่จริงๆมันเป็นเรื่องที่ง่ายมากผมไม่อยากให้เป็นลกสมองของคนอื่นด้วยนะเพราะว่าผมรู้สึกว่าเวลาท่านเราไปเลื่อนอ่านเจอแล้วเรารู้สึกว่าแบบไม่ได้มีหลายคนอยากมารู้ข่าวพวกนี้มันเป็นข่าวที่แบบมันลกหัวลกสมองของพวกคุณหลายคนมากผมก็ต้องขอโทษนี้จริงๆด้วยไม่ได้ไม่ไม่ได้มีหลายคนมาอยากรู้ว่า เฮ้ยทำไมมันต้องมีข่าวไอ้ไอ้คนนี้มันเด้งมานะมันเป็นลกลกข่าวเขาจริงพวกคุณเอาเวลาไปอ่านข่าวที่มัน มีสาระมีอะไรดีกว่าเยอะเลยครับผม
แน็กแน็กไม่งั้นพี่ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ก่อนที่มันจะมีข่าวว่าเราเลิกกันมันมีว่าเน็ตไอดอลแฟนเน็ตไอดอลไปกินข้าวกับผู้หญิงเลยทำให้เน็ตไอดอลไม่พอใจเลยงอน
อืมอืม อืมอืม มีอะไรนะครับผม
หมายถึงว่าแน็กก็ไปกินข้าวกับผู้หญิงเลยทำให้เก๋ไก่
โอ้โหผมไม่ได้ไปกินข้าวกับใครเลยนะครับ คุณ ชีวิตผมเนี่ยตั้งแต่ เออมีกินข้าวแต่กับคนดูแลคนเนี้ยกับน้องคนเนี้ย
นี่เหรอคนได้ข่าวเหรอ
คนเนี้ยคือผู้จัดการผมเนี่ยที่ทำให้ผมได้ทำงานเป็นผู้เป็นคนมาเกือบหนึ่งปีเนี่ยนะครับผมก็ต้องขอบคุณเขาด้วย
อ้าว
แล้วก็ดักผมก็วางแผนที่จะลอบสังหารเขาไปด้วยนะครับผม
รับงานด้วย
<sighs> ครับผม
ไม่งั้นพี่ถามแล้วกันว่าที่เมื่อกี้แน็กบอกว่าเขาเบื่อเราเรารู้ได้ไงว่าเขาเบื่อเราเบื่ออะไรเรา
แล้วจริงคือไม่จริงเลย
จริงๆผมก็ไม่น่าพูดไปหรอกนะเมื่อกี้ แต่ว่าผมรู้สึกว่าการที่จริง ๆ ผมเป็นคนที่นิ่งนะครับ ผมนิ่งแล้วนะฮะ แต่ว่าการที่เขาลงเขาว่าผมก็พูดตรงๆนะ แบบเราจะรักกันแต่เราก็ต้องพูดตรงๆนะ ผมรู้สึกว่า ผมโกหกคนดูไม่ได้ ในการทำงานนะ ถ้ามันเป็นงานที่แบบยังค้างอยู่อ่ะ ผมยกเลิกหมดเลยนะครับ
อืม
อันนี้ผมขอโทษลูกค้าจริง ๆ เลยนะ ผมจะบอกให้ว่าผมวางแผนกันเนี่ย ผมกล้าพูดว่ามันจะมีอีกเป็นร้อยงานนะ ผมไม่ได้พูดเล่นนะ ก็แค่ งานคู่นะครับ มันเยอะมาก ผมยกเลิกทิ้งทุกงานนะครับ ผมขอโทษลูกค้าจริงๆนะครับ ตอนแรกเราหนักใจกันมากนะครับ ว่าเราคือผมกับคนเนี้ยคุณปูนะฮะ
การอ่าผู้การ
ว่าว่าเราจะ บอกลูกค้าอย่างไร
อ่า
แต่สำหรับผมอ่ะผมบอกว่าเราอายุสามสิบแล้ว เราอย่าไปโกหกเขา แล้วสิ่งที่จะทำให้ผมทำงานได้มากที่สุดคือ การทำงานกับ การจริงใจกับคนที่
ต้องมีความจริงใจ
ที่จ้างเราแล้วอ่ะ เราต้องจริงใจกับคนดูด้วย ความสัมพันธ์ผมเนี่ยจริงๆนะผมรู้สึกว่า ตัวผมเนี่ยไม่ไม่ได้แบบ ไม่ได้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 สำคัญอะไรมากมามามากมายแล้ว ยัง มันก็ถือว่าเป็นการระบายนะวันนี้นะของผมอ่ะก็ถ้ากระทบผมก็ต้อง <laughs> ขอโทษจริง ๆ ด้วย ก็ฝากย้ำอีกทีนะครับใครที่ฟังอยู่นะว่าอย่าไปพาดพิงถึงฝั่งด่าผมด่าได้คนเดียวนะครับ เพราะว่า <laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรแต่ผม
หลังจากมีเรื่องราวเกิดขึ้นเรามีโอกาสได้พูดคุยกับเขาอีกไหมฮะแน็ก
ไม่มีแล้วครับตัวผมเนี่ยคือผมคุยกับเขาผมโตแล้วอ่ะแล้วผมขอย้ำอีกทีหนึ่ง เรื่องของคนที่อายุสามสิบเขาคุยกันอ่ะสองคนอ่ะมันควรจะเป็นเรื่องที่ ผมโตแล้วจริงๆอ่ะเหมือนเรื่องยิ่งพูดทิ้งผมไม่รู้นะจะเกลียดจะทะเลาะอะไรกับผมก็มานะครับ อย่างที่ผู้จัดการเขาให้สัมภาษณ์ว่าอะไรนะ ผู้จัดการให้สัมภาษณ์ว่าอะไรนะ ที่บอกว่าน้องเป็นอย่างนี้ทั้งคู่อยู่แล้ว ชอบลบลบบล็อกบล็อกเลิกเลิกอย่าเหมารวมนิสัยผมนะครับ ผมไม่ใช่นิสัยแบบนั้นนะครับ ผมเป็นคนที่แคร์คนมากนะครับ เราทะเลาะกันหลายครั้งมากตรงที่ว่าเวลาเขาอยู่ดีๆบล็อกผมโดยไม่มีเหตุผลน่ะ แต่คนน่ะไม่ได้เข้าใจคนชอบนึกว่าผู้ชายอ่ะ ไปบล็อก แล้วผมมันก็โดนถล่มโดนด่า แต่เราก็ไม่เป็นไรเราก็อยู่อย่างนั้น เราก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงว่าผมเนี่ยไม่เคยมาบล็อกเขานะ มันไม่ใช่นิสัยผมอ่ะ
กับเหตุการณ์นี้ใครเป็นคนบอกเลิกเขาบอกเลิกเราหรือว่า
มันเป็นเรื่องข้อตกลงสำสำหรับสองคนนะครับ ที่ที่โตแล้วนะ คุยกันรู้รู้เรื่องแต่แรกแล้วนะ แล้ววันที่กลับมาเนี่ย เราก็นึกว่า ป้ามผมเนี่ยจะได้มีความรัก ที่สุดยอดแล้วเพราะผมมีความสุขมากและผมจริงใจมากนะครับผมจริงใจกับตัวเขาเป็นที่หนึ่งจริงใจกับลูกค้าจริงใจกับ คนดูเพราะว่าคนดูเนี่ยผมหลอกเขาไม่ลงอยู่แล้วถ้าวันหนึ่งอยู่ดีงานที่มันค้างอยู่แต่เรายังต้องไปฝืนทำโดยที่แบบว่าอะไรนะ ผมทำไม่ได้
เอาแสดงว่างานที่มันเข้ามามันคืองานเพลงคู่รักหมดเลย
ใช่ครับผมคือเป็นงานที่แบบผมตั้งใจวางแผนว่าแบบอ้าวถ้าเมื่อเรามาคบกันจริงๆแล้วนะกลับมาคบกันแล้วแบบเราก็ผมวางแผนไปไกลมากผมเห็นผมตลกเงี้ย ดูไม่มีสาระนะผมจะบอกให้ว่าผมเนี่ย ผมวางแผนอะไรไว้ผมวางแผนจริงจังนะแล้วผมก็อายุเยอะแล้วแล้วผมตั้งใจบอกเขาว่าอะไรมันจะเป็นยังไงผมเชื่อว่ามันจะเป็นอย่างนั้นหมดนะครับผม
ไม่งั้นวันที่วันที่แน็กคุยกับเขาแน็กได้เคลียร์ใจหรือได้อธิบายความ
โอ้โห ผมนี่ ผมว่าไม่ต้องพูดหรอกครับผมว่าคนอายุเท่าๆกันอะ รู้กันอยู่แล้วคนสองคนเนี่ยรู้กันอยู่แล้วว่าคุยอะไรกันตกลงอะไรกันแต่ในเมื่อมัน เป็นอะไรที่แบบว่า ต้องแยกกันก็แยกกันแต่อย่างน้อยผมรู้สึกว่าตัวผมอะตัวผมนะผมก็ยังยังให้เกียรติ
ยังให้เกียรติเขา
ให้ ให้เกียรติ งานให้เกียรติคนที่สนับสนุนเราให้เกียรติคนที่มาแบบมาจิ้นเราหรืออะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าแบบทุกคนน่ารักมากอะมันเป็นครั้งแรกที่ผมแบบเปิดใจได้มีความรักแล้วก็ได้มีคนจิ้นเรานะมันน่ารักมากแต่จะให้ผมไปโกหกทุกคนต่อมันไม่ได้นึกออกไหม
โกหกเพื่องานไม่ได้
ไม่ได้ผมไม่ใช่เริ่มมาโดยที่แบบว่าสมมุติว่าอ่ะผมดันไปงานกับผู้หญิงคนนึงแล้วให้คนชอบแล้วคนถ่ายรูปแล้วเราไม่ได้เป็นอะไรกันจริงๆอันนั้นอ่ะผมจะก็ไปงานกับเขาได้ใครจิ้นผมก็บอกแล้วไอ้นี่จิ้นปลอมนะเว้ยอะไรเงี้ยแต่อันเนี้ยมันคือเริ่มจากความรักของผมและผมอ่ะวันที่ตั้งใจครั้งสุดท้ายคือผมตั้งใจผมตัดทุกอย่างผมแบบเพื่อเพื่อทำสิ่งที่ให้ตัวเองมันดีขึ้นด้วยนะถึงผมจะเป็นคนเลวในเบื้องเรื่องนะครับผมก็พูดเพราะเวลาผมสัมผมจะได้พูดไม่ได้พูดตลอดนะครับผมเป็นคนดีนะครับเรื่องไหนที่ไม่ดีนะครับก็ไม่ได้มีใครเข้าข้างผมอยู่แล้วนะครับแล้วผมก็ต้องยอมรับ
แต่แต่นะว่า
แต่มันดูแบบตอนนี้มันดูเหมือนเลิกกันด้วยไม่ดีเลย
อืม อืมอืม
ใช่เพราะว่าเพราะว่ายกเลิกงานร้อยงานแล้วก็ต่างคนก็เหมือนต่างโพสต์กันไปโพสต์มา
ครับ ยกเลิกเป็นสิบงานครับผมยกเลิกหลายงานหลายงาน
ถ้า แต่ถ้าหลังจากนี้ไปเขาจะโพสต์อีกเรา
ก็คือผมผมรู้สึกว่าผมเชื่อว่าวันนี้สิ่งที่ผมพูดอะจะทำคนจะเกลียดผมเยอะขึ้นไม่เป็นไรแฟนคลับเขาจะเกลียดผมเยอะขึ้นไม่เป็นไรแต่เขาจะโตขึ้นแล้วเขาจะ มีสติในการโพสต์มากขึ้นนะครับผมเชื่อว่าเหมือนที่ผมอะทำไมผมอยู่นิ่งไม่ได้จริงๆผมอยากอยู่นิ่งมากๆนะผมอยากอยู่นิ่งมากแต่เขาโพสต์ด่าผม เป็นเพลงอะ แล้วเขาลบแล้วเขาก็ลงรูปสวดมนต์ผมรู้สึกว่า ทำไมคุณโพสต์ด่าผมแล้วคุณลบทำไมหรือว่าที่คุณไปโพสต์ ไอ้ด่าในคอมเมนต์อะแค่ผมอ่านผมก็รู้แล้วว่าว่ามันไม่ใช่ตัวเขาพิมพ์อะนะแล้วผมผิดอะไรที่ผมถามตรงๆว่าใครให้คุณพิมพ์เหรอ มันไม่ใช่เราอย่ามาเอาแบบอย่ามารู้สึกว่าเราต้องจริงใจกับคนที่เขาจริงใจกับเราคนที่เขาทุ่มเงินให้เราเนี่ยคู่นึงเนี่ยมันไม่ได้น้อยนะและคนที่แบบรักเราจริงๆอ่ะมานอนไม่หลับแทนคู่เราเนี่ยผมสงสารพวกเขามากผมรู้สึกว่าโอ้ยให้ทุกอย่างอ่ะมันลงมาที่ผมอะเดี๋ยวผมแม่งนอนไม่หลับเองผมแม่งเดินตกคลองตุ้มโทรศัพท์เสียโทรศัพท์อะไรเงี้ยครับ
แสดง
เหมือนมันระบายเลยอ่ะสุดท้ายแล้วอ่ะอ่ะ
เนี่ยสุดท้ายแล้วเข็ดกับความรักไหมเข็ดกับเรื่องความรักไหม
ไม่ไม่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งให้พี่ถามก่อนสิบปีที่เราจะโสดอะที่อยู่กับแม่แล้วก็อยู่กับ
ไม่เข็ด ฮะ อ๋อ
เออทำไมเรา
พูดไปงั้นแหละผมพูดไปงั้นผมแค่รู้สึกว่าเดี๋ยววันหนึ่งเราเจอใครแต่รอบนี้ผมคงไม่ได้นั่งอยู่ที่บ้านรอเหมือนตลอดทั้งปีที่ผมทำมานะครับ รอบนี้ผมจะก็ลองจะเปิดใจเพราะว่าก็มีเพื่อนๆมาหาผมบ้างนะครับเพื่อนๆพาไปกินข้าวนะครับมารู้ว่าผมเครียดผมก็คงจะไม่ได้นั่งรออยู่บ้านเหมือนที่ผมทำอยู่ตลอดแล้วผมก็ต้องเติบโตในด้านของผมนะครับเขาก็ต้องเติบโตในด้านของเขา เอาเป็นว่าเมื่อกี้นะครับ ตอนเริ่มสัมภาษณ์นะครับที่ผมบอกเขาเบื่อผมขอโทษนะครับแล้วก็เป็นว่า เราแยกกันอย่างดีๆนะครับ มีความสุขจังเลย
อืม
ต่างคนต่างทำงานให้มีความสุขนะครับเป็นสิ่งที่ดีที่สุด
ให้มันจบแบบนี้ เออ เออ
เข็ดไหมความรัก
ไม่เข็ดครับ ผมรู้อยู่แล้วว่าอะไรมันจะเป็นอะไรนะครับ
เออ
แค่ผมก็พูดตรงๆว่าย้อนได้ผมก็จะ ผมจะไม่รับโทรศัพท์ครับแล้วก็จะไม่ผมไม่ใช่คน มุ้งมิ้งอะนะผมก็จะไม่ไม่ไปแกล้งทำเป็นไปโยนโบด้วยผมก็จะไม่แกล้ง ไปทำอะไรที่มันเป็นแบบ ไม่ใช่ตัวผมนะเพราะจริงๆเราอยู่ด้วยกันอะมันไม่มันเลยจุดนั้นไปแล้วอะแต่ว่าในเมื่อเขามีความสุขเขาอยากปรับเปลี่ยนอะไรที่ให้ผมปรับเปลี่ยนผมก็ยังพยายามปรับเปลี่ยน ทุกๆอย่างเท่าที่ทำได้แล้ว ครับผมใช่ครับ
แสดงว่าที่ผ่านมาสุดท้ายแล้วแน็กก็คือรักจริงไม่ใช่สร้างคอนเทนต์หรือไม่ได้อะไร
โอ้ ผมเนี่ยบอกเลยว่าถ้ามีคอนเทนต์เข้ามาเกี่ยวเนี่ยผมขอไม่ไม่ได้ทำด้วยนะครับผมเป็นความรักจริงๆของผมนะครับผมถึงมันจะมีช่วงเวลาที่ คุยกันไม่รู้เรื่องบ้างทะเลาะกันบ้างแต่มันก็เป็นเรื่องปกติสองของสองคนแล้วเรื่องสุดท้ายที่ผมจะพูดก็คือว่า ใครก็เลิกกันได้นะครับ <laughs> ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนของคุณพ่อแม่ของคุณญาติของคุณ รวมถึงผมด้วยก็มองให้มันเป็นเรื่องปกติไปแล้วก็แยกย้ายครับผมไม่ต้องไปโจมตีฝั่งไหนถึงผมจะพูดแล้วมันอาจจะทำให้ดูแย่นะครับแต่ผมบอกเลยว่ามาด่าผมฝั่งเดียวพอนะครับพวกคุณที่จะไปโจมตีฝั่งใครก็ต้องระวังเรื่องมีการฟ้องมีการอะไรกันเนี้ยกันนะผมเป็นห่วงเพื่อนๆทุกคนจริงๆครับผม
โอเค
วันนี้ผมอาจจะดูเลวหน่อยนะครับก็ต้องขอโทษจริงๆแล้วก็ขอบคุณทุกคนจริงๆครับ
อ่ะถ่ายรูป
ขอบคุณครับผม
ถ่ายรูป
ครับผม